ครับ ผมนะครับพ่อแม่มือใหม่จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลูกของเรานะครับเพิ่งเกิดได้สี่วันนะครับ ก็กำหนดคลอดวันที่สิบห้าที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ออกโรงพยาบาลได้สองวันนะครับ นี่คือบริเวณห้องของเรานะครับ ที่เราซื้อคอกกั้นเด็กhoyoมาใช้นะครับ เบื้องต้นนะครับ วันที่สามนะครับ ก็พบเจอปัญหาเลยนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเรานะครับ สั่งตัดไฟทั้งวันนะครับ เพื่อแก้ไขไฟฟ้านะครับ เป็นปัญหาที่เราไม่ได้เตรียมตัวพบเจอนะครับ เรานะครับย้ายลูกของเรานะครับ ทั่วบ้านนะครับ เพื่อให้เขาได้นอนในช่วงกลางวันนะครับ ไม่มีที่ไหนเลยนะครับ ที่สามารถให้ลูกของเรานอนได้นะครับ นอกจากบนพื้นผิวของคอกhoyoเท่านั้นนะครับ ซึ่งพื้นผิวนะครับดีนะครับ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ แล้วก็ลมผ่านเย็นสบายนะครับ ดูหน้าน้องครับแดงมากเลยนะครับ แต่ก็ยังนอนหลับได้นะครับ นี่คือหน้าคุณแม่นะครับ ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงหิวไฟซะด้วยครับ ร้อนมากครับ เราก็เลยประทับใจคอกhoyo คอกเด็กhoyoมากเลยนะครับ ใช้งานได้ดีครับ เย็นสบายครับ ขอบคุณนะครับ คอกกั้นเด็กhoyoนะครับ ที่ผลิตสินค้าคุณภาพนะครับ ให้ลูกน้อยของเรานะครับ นอนหลับสบายปลอดภัยเย็นสบายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ